ผมเชื่อเหมือนพวกคุณแหละว่า การศึกษาทำให้เราเป็นคนดี มีความรู้ เพื่อพัฒนาสังคมให้มีคุณธรรม เหมือนที่คนใหญ่คนโตชอบบอกกัน ด้วยสังคมที่เปลี่ยนไป แปลกตา จากเด็กบ้านนอกอย่างผม ก็ต้องปรับตัวทำความคุ้นเคยกับมัน แต่มันก็เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะสุดท้ายก็ยังไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน กับไอ้เด็กบ้านนอกอย่างผม หนังสือจึงเป็นเพื่อนคนเดียว จนกระทั่ง
เฮ้ย เอกพลปะชื่อเล่นชื่ออะไรวะ เราโต้งแล้วเว้ย
เขาชื่อโต้ง เพื่อนคนแรกของผม และเป็นคนที่ทำให้ผมมีเพื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผมต้องปรับตัวมากขึ้นกว่าเดิม จากสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นตา เป็นกลุ่มเพื่อนที่ไม่คุ้นเคย แต่ไม่ว่าจะปรับตัวอย่างไร ก็มีสิ่งที่ยากสำหรับผมเหลือเกิน ฐานะและชนชั้น มันทำให้ผมยังแปลกแยกกับสังคมที่ผมกำลังปรับตัว
เออหนึ่ง ทำไมคะแนนรายงานแกเยอะจังวะ
ก็เราอ่านหนังสืออะ มันก็เลยทำได้
งั้นเราจ้างแกทำงานหน่อยดิ เนี่ย เราให้เงินก่อนเลย จะได้มีเงินไปเที่ยวกับเพื่อนไงวะ นะเว้ย ขอบใจเพื่อน
หลังจากที่ผมรับทำงานให้โต้ง ผมก็รู้สึกเป็นกลุ่มเดียวกับเพื่อนมากขึ้น จากที่ผมต้องไปหาเพื่อน เพื่อนก็มาหาผมมากขึ้น มากขึ้น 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 แล้วสิ่งที่ผมทำอยู่ มันถูกต้องหรือเปล่า
แกมันไร้ค่า แกไม่มีใครคบแก
รายงานของพวกฉันอยู่ที่ไหน
แก
เอกพล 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 คุณฟังผมอยู่หรือเปล่า สิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่ มันถูกต้องแล้วใช่ไหม ทำไมรายงานอาจารย์เดย์ของพวกคุณ มันถึงเหมือนกันทั้งหมด ผมเดาได้เลย ว่างานสารนิพนธ์ของพวกคุณ คงต้องจ้างเอกพลทำอีกแน่ แล้วพวกคุณรู้ใช่ไหม ว่างานสารนิพนธ์หากจ้างผู้อื่นทำจะส่งผลอะไรกับพวกคุณบ้าง เอางี้ดีกว่า พวกคุณกลับไปทำรายงานกันใหม่ทั้งหมด ส่วนเอกพล คุณไม่ต้อง และผมก็หวังว่า พวกคุณจะเข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อน ว่ามันคืออะไร
ความหมายคำว่าเพื่อนของคณบดี ผมอาจยังไม่รู้แน่ชัดนักว่ามันหมายถึงอะไร แต่สำหรับผม เพื่อนอาจจะเป็นคนที่ทำให้รู้ว่า เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อคุณค่าในตัวเอง และเพื่อนของเรา